คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ระทึกจริงๆ 10 โมงเช้าวันนี้
ค่ะ
พรรคก้าวไกลจะแถลงเปิดแคมเปญหาเสียงโค้งสุดท้าย
อืม
นำการแถลงโดยพิธาและสิริกัญญา
ค่ะหัวหน้าพรรคและรอง
การแถลงเช้าวันนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าลดแบบรัฐบาลก้าวไกลสิ่งที่จะทำภายใน
ค่ะ 100 วัน1 ปี1 สมัย ประชาชนได้อะไร
ประชาชนได้อะไร
ใช่ค่ะ
แคมเปญโค้งสุดท้ายแคมเปญ15 วันสุดท้ายของพรรคก้าวไกลเป็นแคมเปญที่จะตอกย้ำ3ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นที่1เราพร้อมบริหารประเทศ
อืม
ประเด็นที่2เราสามารถบริหารประเทศได้แน่ๆและ3
และ3
3 3 3 3 3 3 300 นโยบายของเราเป็นไปได้เราทำได้จริงเราจะแจกแจงว่าแล้วเราจะทำอย่างไร
ใช่ค่ะเขาจะเปิดแผนเปลี่ยนประเทศรัฐบาลก้าวไกลนี่เดี๋ยวรอ 10 โมงเช้า
ขณะที่เพื่อไทยบอกว่าขอให้เชื่อผม
อืม
ผมเก๋า ผมทำมาแล้วผมพิสูจน์ให้เห็นแล้ว
ทำมาจริงทำมาจริง
เชื่อผมไหมถ้าเชื่อผม ก็เลือกผมขณะที่พรรคก้าวไกลบอกเฮ้ย ผมใหม่แต่ผมสด ผมมีพลัง
ผมมี 300นโยบายจะทำ
ผม แล้วแต่
รอติดตามแล้วกัน